ม่อมแม่ม อาบน้ำแล้วบ่
ยังอยู่ค่ะกำลังแต่งหน้า
ป๊าดคือหนาวแท้อาบอยู่บ่
กำลังลอกคราบอยู่ค่ะ
หนาวปานนี้อาบอยู่ติ
อาบอยู่ค่ะแม่ มันจะนอนบ่หลับมันจะนอนบ่ม่วน
โอ้ย นอนอย่างเดียวนะจ๊ะ เอ้ย ประเทศอันนี้มาหนาวแท้บัดนี้ เดี๋ยวไปหาชมไปชมวิวก่อน เออ ไปชมวิวก่อน ไปพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมวิวเลาะโขง ป๊าด คนเมื่อคืนนี้ ว่าแม่นมืดฟ้ามัวดิน เอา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  เอา เอาเอาเอา ครับ ว่าแม่นมืดฟ้ามัวดินคนมาจากสปป.ลาว หลายแฮง พี่น้องเอ๋ย หลายแฮง พูดอะ สปป.ลาว ป๊าด ตั้งแต่เดินอยู่เทิงอัน ข้างน้ำแม่โขงนี่ก็โพดแล้วพี่น้อง โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว เอ้า เพื่อนสาวข่อยหัวแต่เห็นกัน <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนเช้า มา มาดูชมวิว เข้าห้องน้ำแล้วก็มาชม
มาเจอมาเจอกันพอดี
เออ มาชมวิว โพดให้คนมืดฟ้ามัวดินมาจากสปป.ลาวเยอะมาก
มาแต่บ่ายสามมาแต่นี่นั่งนี่เข้ามาก็บ่ได้คน
ป๊า ดข้าเจ้าโสว่ามาเบิ่งหมอลำคักๆ จะมักแฮงแหม สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ยังว่าพุ่นมาเจนบ่มีหม้องสิย่าง
เราก็วัดนี้ก็แคบอีกด้วยเด้ วัดนี้ก็แคบอีกด้วย โพดแล้วโพดแล้ว โพดอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย
โอ้คักอีเลยยังว่ามาขุนกันมาหมดเฮียน
สถานที่อ่ะ ที่ที่ฉันมาซื้อส้มตำเมื่อคืนเนี่ย เขาเอาหกร้อยพันนะเนี่ย เอาหกร้อย
โอ้ค่าที่น่ะ
เออ เราขายนิดๆน้อยๆกับหม่องละสามร้อยสี่ร้อย
เออเพิ่นมาบ่ได้ว่ามาตอนมาแลงมาแต่เช้าพอได้คืนอยู่ดอก
โอ้ ป๊า
เพราะว่ามันขายดีเด้
ดคนก็ คนก็หลายคักหลายแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งในบัดนี้ก็อากาศเย็นด้วยนะ
อากาศก็บ่ร้อนบ่หยังเพิ่นมานั่งว่านี่แต่สามโมงแลงพุ่นเนาะ
พู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะ เบิ่งดูฟังทางเขาดูบาดนี้ เบิ่งฟังทางเขาดู ดูสิคะ ฝั่งสปป.ลาวดูสิคะ ซูมให้เบิ่งเด้อซูมให้เบิ่งสปป.ลาว พู้นน่ะ ป๊าดมืดฟ้ามัวดินมาคนน่ะนะ พู้นน่ะ
หลายให้หลาย
ป๊าดบ่บ่ธรรมดาพี่น้องหลายแรง เขาเจ้าคือมาถูกจุดแท้หม้องหม้องตั้งหมอลำอะ มาถูกจุดหม้องอั่น วัดนี้วัดมีชัยท่าตั้งแต่พ่อใหญ่สงกรานต์ นำวงศา ตั้งแต่ข้อยเป็นผู้บริหารอยู่พู้นก็มาละลำหลายเที่ยแล้วเดะ
อืม
หม้องนี้นะ เออ วัดนี้เพิ่นสิจ้างสาวน้อย ตลอดอีหลีเพิ่นมักแรง แล้วคนก็หลายบ่ผิดหวังบัดนี้ ซุมสปป.ลาวก็มาแบบมาแต่เช้าเลย มามาท่าเบิ่งหมอลำพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเตรียม เสื่อเตรียมผ้าห่มเตรียมสาดเตรียมหมอนมานอนเบิ่งคักๆเดะ
แม่น
แต่ว่าช่วงช่วงนี้น่ะ ช่วงนี้น่ะคนเยอะมาก คนหลายตลอดสปป.ลาวยิ่งมากมากกว่าเก่าอีกหลายขึ้นกว่าเก่า เอา ลูกๆเต้าๆเว้ย
ลาวสิหลายกว่าไทยพู้นเดะเดี๋ยวนี้
แนวเขาเจ้าเป็น เอฟ ซี เรา
อืม
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะ เมื่อคืนนี้จักไผเป็นไผมาย่างออกมาซื้อส้มตำ สวัสดีคุณแม่สุภาพ <chuckles> หลายคักมาจากสปป.ลาวก็หลายมาจากทางอื่นก็หลาย
อืม หลายคัก
หลายหลายหลาย เอาเรายังบ่รู้จักเพิ่นมีแต่เพิ่นรู้จักเรา <laughs> หวัดดีกันเอ้ยคุณแม่สุภาพคุณแม่สุภาพ โอ้จักไผเป็นไผข้อยก็บ่รู้จักเขาเจ้าเนาะ
หลายคัก
อืมเขาเจ้าล่ะรู้จักเราหั้น
เมื่อวานนี่ย่างมาจิมาหาซื้อข้าวเที่ยงกิน
อืม
ก็บ่ได้ซื้อดอกคนมันหลายหลายเพิ่นมีโรงทานก็เลยไปกิน
อ๋อ
เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่เฮ็ดผัดถั่วงอกผัดอั่น
มาถึงมาถึงตรงนี้กี่โมง
เมื่อวานเนี่ย
อืม
โอ้ มาถึงเที่ยงแล้วมั้ง
อ๋อ
เที่ยงก็ข้าวเที่ยงข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงพอดี
อืมแต่เวทีก็เลิก
แต่แต่ว่าเวทีนั่นคนนั่งเต็มหมดแล้วมาเบิ่งน่ะ
เวทีแล้วค่ำเนาะ
บ่จ้ะแต่อันนี้น่ะหม้องนั่งเนี่ย
อืม
เต็มมืดฟ้ามัวดิน สะออน
ที่วัดมีชัยท่า จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อวัดนี้โพดโพบักโมบักแตงอีหลีเบิ่งขยงขยะโอ๊ยเลยสิปลิวลงน้ำหมดบ่ทันได้มีคนมาเก็บ ไผก็เมื่อยไผเมื่อยมันคือว่าล่ะยังคืนสอดแจ้งเนาะ ก็ยังไคอยู่
เต็มบ่
แต่ว่าอากาศนี่โอ้ๆโพดแล้ว
รถออกทางนี้ออกไปหาสามล้อก็เต็มเป็นอย่างอยู่
อันนี้อากาศเป็นอย่างหนาว อากาศเย็นมากเลย
โอ้ยหาบ่มีดอกอากาศจั่งซี้ <laughs> นั่งซะเถาะ
เนาะ อากาศเย็นมาก อันนี้เพื่อนสาวมาเจอกันพอดีเข้าห้องน้ำว่าหั้นก็โอ๊ยไปยืนท่าจนว่า
ไปมาเข้าห้องน้ำแล้วไปเฮ็ดห้องน้ำก็เลยบ่ทันได้เก็บอีกเลย เลยย่างมาเล่นทางนี้ก่อนนะมา เพราะว่ามาเมื่อวานนี่คนมันหลายหลายหลาย
บ่ได้ฮอดถ่ายคลิปถ่ายหยังเลยมื้อวานมาฮอดก็ค่ำพอดี
ถ่ายบ่ได้ดอก
ค่ำแล้วก็
ผู้ใดก็ถ่ายบ่ได้เพราะว่าเพิ่นประกาศเบิดมื้อ
เอาของลงเอาของลงบัด เอาของลงแล้วบัดนี้ก็เทิงอั่น คนมันหลายคน
ไปแวะบ้านติ
ใช่ ไปแวะบ้าน ไปแวะบ้านก็ไปนอนเสียบหนึ่ง ขึ้นไปนอนเทิงบ้านมีแรงมีแรง
อืม แม่นแล้วเนาะ
นอน นอนเทิงบ้านมันก็ มันก็คนละอย่างเนาะ นอนกับรถกับ <chuckles> ซุเที่ยนอนอยู่แต่ตาราง
นี่ขึ้นเทิงบ้าน
เออ มันก็นอนบ่หลับหลอย
เปิดแอร์เย็นช่วย ๆ แล้วบัดนี้
ลบ่ได้เปิดแอร์เลยมันมันหนาว
ติ
มันหนาว
โอ้
ขึ้นไปนอนในห้องมันก็พอดี บ่ได้เปิดแอร์เปิดหยัง นอนพอกำลังเสียบไปนี่ล่ะ นางอันนี้ขึ้นไปปลุก อ้า หลอยขึ้นไปนอนเทิงเรือนหนีจาก พะนะ
เออ
<chuckles> ก็เลย เออ ไปนอน นอนบ่อนเจ้าของมันก็นุ่มนุ่มเนาะ มันก็สบายสบาย่เนาะ
แม นค่ะ แม่น
มันก็นอนมีแรงกว่ากัน
ที่ใดจะสุขใจเท่าบ้านเรา จั่งว่าล่ะ
ใช่ แม่นสิหลังเล็กหลังน้อย หลังใหญ่หลังโตก็สู้บ้านเจ้าของบ่ได้เดะ
จ้ะ สู้บ้านเราบ่ได้
แม่นบ่แม่
แม่น
ที่เราเคยอยู่เคยนอน อันไหนมันก็เป็นของเรา แม่นหลังถ่อวังนี่ มันก็บ่คือเรือนเราเดะ แม่นบ่
แม่นค่ะ
ที่ว่าไปมา การนู อยู่ การกิน การหลับ การนอน มันสบายสบาย
โอ๊ยยังว่าไป
ทุกอิริยาบถ
มาสิก็คิดฮอดยายเฒ่าตั้งแปดสิบเจ็ด
อืม
เนาะ
พู้นน่ะ
สิเข้าแปดสิบแปด
เลาก็อายุยืนอยู่
เลายังหุงกินนั่นเองหยังเองเดะ ถ้าจิไปคอยท่าหลานมาส่งมันก็สาย
เออ
มันตื่นนอนสาย
แม่น ๆ อะไรก็ตามแต่ คือตัวเราก็เป็นของตัวเรา
ก็สั่งให้เขาซื้ออั่นไข่ ซื้อมะละกอ เลากินบ่ได้ก็เอาแตงให้เลาเนาะ ก็ปอกเบ็ดแตงสับ
แข้วยังบ่ล่ะ
แข้วถอนออกหมด ใส่ฟันปลอมให้
ได้ฟันปลอมให้หมดเลยว่าติ โอ๊ย
แต่โตน โอ้ แต่เลาแข็งแรงคัก แข็งแรงแน่
แต่เราสิอายุยืนคือเพิ่นบ่ติ <laughs>
เออ แข็ง ผ้าก็ฮอดซักเองพู้นเดะเลาน่ะ
อืม
คนอื่นซักให้ก็ว่ามันบ่สะอาดพู้นเดะซักมืออีกต่างหากเดะ
เออ เออ ๆ ผู้เฒ่าเนาะ สมัยเก่าเนาะ ฝั่ง สปป.ลาว พี่น้องขา
คนอื่นหุงข้าวให้กินก็บ่แซ่บคือเจ้าของหุง แกะก็ว่าบ่ดี
เออ เออ พู้นแหล้ว
บัดนี้เฒ่าคือเลาหั้นล่ะ
เออ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ จักหน่อยก็ชมบรรยากาศแล้ว คุณนายแม่ก็สิเดินทางต่อเดะมื้อนี้ วันนี้เราไปทางไหนแม่ เราจะเดินทางต่อนะจ๊ะ ที่ อ่า อะไรนะ เดี๋ยวจื่อบ่ได้อีกแล้ว เบิ่งคลิปตลอด ก็เบิ่งคิวการแสดงอยู่ แต่ว่าก็จื่อบ่ได้ เอา คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่เด้อพี่น้อง เพราะว่าความเคลื่อนไหวไปฮอดแล้วก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่ง อ่า บรรยากาศทุก ๆ ที่ล่ะค่ะ โพดโพบักโมบักแตง จวดจ๊าดฟาดบึ้ม พะนะ เอามาโลดเถาะ เอามาโลดเถาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ